รวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเย็นๆนะ 17 18 นาฬิกาเข้าไปแล้วแหละของวันที่ 29 เมษายน 2566 นะฮะ ก็มีแต่ร้อนนั่นแหละเอ้ยฝนยังไม่ลงสักทีอำเภอเพียรอุดรนะที่อื่นมันลงนะมันก็คลายร้อนไปบ้าง ร้อนแล้วก็ร้อนขึ้นอีกอ้าวโรคร้อนเข้าใจตามภาษาโลกไปละ นะครับผม มันเคยเป็นเคยมี ในคลิปนี้เรามาเจอเลข ที่เรียกชื่อว่าแทนกันละครับผม6ตัวแรกเดินหน้า เดินไป3กลับมาอีก นะเสร็จแล้วก็แทนกัน ใน6ตัวสุดท้ายนะฮะแทนตัวหน้านั่นเอง จับสลัดกันเข้า10หน่วยดีนักเลยนะฮะ ชมเลยไม่เสียเวลาครับผม ชมกันเลยชมกันเลย ตั้งชื่อยังไงดีอ้าวลืมใส่แว่นนะเมื่อกี้มองไม่เห็น ตั้งชื่อใส่ว่าเลขแทนกันนะ เลขแทนกัน นะ6ต่อ6ก็แล้วกันนะแทนกัน6ต่อ6 2พอคอ6 6นะ เรามาตามชมดูนะ08790799ออกให้ชมตั้งแต่ วันที่เลขออกใหม่ๆนู่นแหละครับ17 18นั่นแหละ ทีนี้มันพอถึงวันหวยจะออกอีกรอบลืมกันหมดแล้ว นะ เดี๋ยวจะเขียนเลข ไอ้นั่นกันให้ดูนะ ใช้หลักเกณฑ์นี่แหละเดินนะ ใช้หลักเกณฑ์เดินนะ เดินไปไหนบ้างชมนะ7 8 9จะใช้สีแดงเขียนนะ0 1 2ต่อไปจะใช้เลขแทนกันนะ บรรทัดต่อมาใช้เลขแทนกันเขียน อันนี้ได้กลุ่มหนึ่งแล้วนะ 7 8 9 0 1 2ตรงนี้เราจะใช้เลขแทนกันแทน7ก็คือ2นะแทน0ก็คือ5 8ก็คือ3 1ก็คือ6 9ก็คือ4 2ก็คือ7นี่ตัวสำคัญเราจะเอาอยู่ตัวนี้นะ กับตัวนี้นี่2ตัวนี่ มันจะแทนกันแบบไหนแบบนี้นะ แถวนี้จะเป็นหลัก10แถวนี้จะเป็นหลักหน่วยสแลชเข้าหากันนะ9 2นี่ก็มาอย่างนี้ ถ้า8 1ก็ลงมาหาหน่วยก็มาอย่างนี้นะฮะ ได้เลขกี่ชุดเรามาตามดูกันนะจับลองดู แถวนี้นะ73 76 03 06 93 96 23 26นั่น ถ้าแถวนี้ก็ต้องเอา81ใส่25 82 85 12 15แถวนี้ก็81ใส่47นะ84 87 14 17เอาเข้าชุดใดชุดหนึ่งนะเห็นไหม มันเข้าที่06เข้าตัวนี้นะเห็นไหม งวดนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ984 906มาชมเลยนะฮะ เลขล่าง17ใช้หลัก7ทำนะ หลัก10นะ2 7 6 6 6เริ่มต้น6นะ6 7 8 9 0 1นี่901นี่เป็นตัว นับกลับอีกทีหนึ่งนะหลักหน่วยเนาะ ใช้เลขแทนกันนี่แหละ6 6ก็เป็น1 9ก็เป็น4 7ก็เป็น2 0ก็เป็น5 8ก็เป็น3 1ก็เป็น6เราก็จะ ตัวสำคัญมันตัวนี้แหละ ตัวที่เราจะเอานะ70กับ25 ถ้า69มาที่25นะ81ก็มาที่25เราจะเขียนตัวเลขได้อย่างนี้นะ62 65 92 95ฝั่งนี้นะ82 85 92 95ฝั่งนี้นะ7ลงมาหา14นะ70ลงมาหา36 70มา36ก็ได้73 76 03 06 70มา14ก็ได้71 74 01 04 4 4 4 4 4 4 16 16ชุด เอาเลขมาตัดนะครับผม ที่จริงเลขตัดเรามีให้แล้วนะ ชุดดับไม่มานะเคยเห็นใช่ไหม ชุดดับไม่มา อยู่ในชุดเก่าๆนะมีนะ ชุดดับไม่มาชุดดับไม่มา หรือจะเอาเลขวิ่งไปจับเอาก็ได้นะ เลขวิ่งเลขวิ่งเอาตัวไหนเอาตัวนี้ เอาเลขวีกันนี่6กับ1นี่ อ๋อตรงนี้ต้องเป็น71นะเขียนผิด เขียนบอกว่า71เขียน17เฉยนะเอาแก้ใหม่71ตรงนี้นะ71 1ตรงนี้ไม่เอา เอาเป็นว่าเป็นเลขมันวีกันนะ6กับ7วีกัน ตัวนี้ไม่ใช่นะ71 6กับ7วีกันได้เท่าไหร่3 4 5เลขติด3 4 5ยกมาหมดเลย4 4 5 5 3 3เขาไม่กี่ตัวนะ9 6บวก3เท่ากับ9 9 0 1มาตัว0 1 0 1 9 0 1ตัวไหนอีก วีตัวนี้8กับ9นะ ทวีตรงนี้นะ8 กับ 9วีกัน ตรงหลักนี้กับหลักนี้นะ ร้อยกับหมื่นนะวีกัน ได้เท่าไรได้7 7 6 5 4 7 6 5จะเข้าไหมงวดนี้3ตัว8 v 9นะ7 6 5เหมือนกัน แม่765มันเดินดีเหลือเกินนะ7 กับ 9 วีกัน6 7 8 7 บวก 3 0 1 2อันนี้เราหาเลขติดนะฮะ3ตำแหน่งหาเลขติด เลขชน6 7 6 7ใส่0 1 2เข้าพอดีนะฮะ งวดนี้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  ชนกันที่5ตัวเดียว นี่3 4 5 7 6 5ชนกันที่เลข5นะ5 กับ 9 0 1 5มี6 5 8 5 9 5 9 5นะ8ตัวนี้เขียนผิดหรือเปล่านี่6 2 6 5 9 2 9 5 8 2 8 5ตรงนี้ต้องเป็น12 15นะฮะอ้าวเขียนผิดตรงนี้นะ12กับ15เห็นไหมเห็นไหมผิดจนได้ เอาเลข16ตัวนะเอาเลขชุดดับมาตัด นะครับชุดนี้นะตัดสินวันที่2 กุมภาพันธ์ 2566นะเอาตัดลองดูนะครับผมชุดดับ หรือไม่ก็รอพรุ่งนี้เดี๋ยวตัดให้ชมวันนี้หมดเวลาพอดี10 นาทีแล้วไปแล้วไปแล้ว แต่ถ้าเทียบกับชุดอื่นก็คงจะดูออกนะว่าตัวไหนมาเพราะชมมาหลายคลิปแล้วเกิน อ้าวขอให้ปังนะงวดนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ำแล้ว